ข้อ 6 ค่ะ บอกว่ากล่องใบหนึ่งนะคะ มีลูกบอลขนาดเดียวกันอยู่ 8 ลูก สีขาว 3 ลูก แล้วก็สีดำ 5 ลูกนะคะ จะหยิบลูกบอลจากกล่องนี้ 3 ลูก ถ้าให้ P เป็นความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีดำทั้ง 3 ลูกนะคะ จงหาค่าของ 7P ก็ไปหา P มาก่อน แล้วก็ค่อยคูณ 7 เข้าไปนั่นเอง จะเอาอะไรล่ะ จะเอาสีดำทั้ง 3 ลูกนะคะ ก็เลือกมาจากสีดำ ดำมีอยู่ 5 ก็เป็น 5 เลือก 3นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมัน 8 ลูกก็เป็น 8 เลือก 3 ก็เป็นตัว sample space ไปนะคะ แล้วก็ค่อยคูณ 7 เข้าไป คิดตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็น 5 fac ส่วนด้วย5ลบ3ก็คือ2 fac 3 fac แล้วก็ส่วนด้วย8 fac 8ลบ3ก็คือ5 fac 3 fac นะ แล้วก็คูณ 7 พลิกตัวนี้กลับขึ้นมานะคะ พี่ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น เขียนข้างล่างดีๆดีกว่า ก็เป็น5 fac ส่วนด้วย2 fac 3 fac คูณกับตัวนี้พลิกมาก็เป็น5 fac 3 fac ส่วนด้วย8 fac แล้วก็คูณ 7 แบบนี้ค่ะ ตัดกัน เอานี้ตัด ก็จะเหลือเป็น 8 7 6 แบบนี้นะคะ 7 ก็ตัดอันนี้ไปนะคะ แล้วก็5 fac เนี่ยมันได้เป็น 5 4 3 2 อย่างนี้นะคะ 1 พี่ไม่เขียนละ 6 พี่ก็จะตัดไปละ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ 4 1 4 4 2 8 นะคะ ก็จะเหลือเป็น5ส่วน4 5ส่วน4 5ส่วน4ก็เอา 4 หารนะคะ เขียนทศนิยมก็ได้ 4 1 4 นะคะ ทด 1 4 2 8 4 5 20 ก็ได้เป็น 1.25 ตอบแล้วค่ะ